โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ จริงๆ แพ็คนี้ผมเปิดแล้วเซตหนึ่งนะ แพ็คเนี้ย นี่ครับ แพ็คเนี้ยลุ้นโชคสองชั้นเนี่ย วันนี้ก็มาจัดอีก จัดอีก ผมเปิดเพลงกัน ชุดละสามพันฮะ ครั้งที่แล้ว สามพันครั้งที่แล้วผมได้นี่ ชาไมเคิลใช่ไหม จัดมา ผมเปิดให้ดูก่อน เนี่ย เซตสามพันมีอะไรบ้างอะ ภาพมันเล็กไปปะ ศูนย์หก U เบสห้ารวมเบอริเจน เอาง่ายผมกดซื้อแม่งเลยมา กดซื้อเลย สามแสนแคส เอ้า ของจะถูกส่งภายในหกสิบ นาที เอามาแล้วฮะ มาแล้วฮะ แป๊บนึงนะ ผมเอารูปออกก่อน มาดูของกัน เหมือนเดิมครับ ทีเด็ดอยู่ที่สองใบบน สุ่มตำนาน แล้วก็บวกห้า เบสสิบ หก ยู สิบ ยู สิบแปด อี สิบ ดับเบิลยู บวกห้า การ์ด top prize ธรรมดาครับ วันนี้มีสิทธิ์ได้ เอ็ก ไอ มีสิทธิ์ได้ตำนานครับ แต่ยากครับ แล้วก็สามร้อยล้าน แล้วก็ของที่ไม่จำเป็นฮะ ไป สามพันบาท เธอจะเคยเป็นใคร อู้ คานาวาโร่มาเลยเหรอ ไม่ต้องรี นักเตะไทย อันนี้แม่งแย่สุดเลย ถ้าเกิดดวงไม่มา สามพันนี่ผมเปิดเหมือนแบบสามบาทอะโอ้ พันกว่าเอ็มแล้วครับ พันกว่าเอ็มแล้ว ตำนานมา ตำนานมา ให้น้องผมหน่อย อันนี้นี่คือคนนี้คือคนที่เติมที่เป็นน้องผมตั้งแต่สมัยแบบสิบปีแล้วอะ เชี่ยพังเลยนะ ศูนย์หก ยู มาคือมึงพังอะ ศูนย์หก ยู มาคือมึงพังอะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ ไปแบบเงียบๆแล้วกันเนาะ